ทางครม.นะคะได้อนุมัติ 6.1 หมื่นล้านค่ะเพื่อรักษาเสถียรภาพราคาข้าวเปลือกและช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปรังนาปีปี 68 และ 69 นะคะไร่ละ 1,000 บาทค่ะ คณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบมาตรการรักษาเสถียรภาพราคาข้าวปีการผลิต 2568 และ 2569 วงเงินงบประมาณรวมทั้งสิ้น 61,697 ล้านบาทจากเงินทุนธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรและงบประมาณรายปีแบ่งเป็น 1. โครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวนาปี 45,399 ล้านบาทเก็บข้าวไว้ในยุ้งฉางเกษตรกร สถาบันการเกษตร 3 ล้านตันพร้อมจ่ายค่าฝากเก็บรักษา 1,500 บาทต่อตัน 2. โครงการสินเชื่อรวบรวมข้าวและสร้างมูลค่าเพิ่ม 15,656 ล้านบาทสนับสนุนสถาบันเกษตรกรแปรรูปจำหน่ายข้าว 1.5 ล้านตันและ 3. โครงการชดเชยดอกเบี้ยผู้ค้าข้าว 642 ล้านบาทสำหรับเก็บสต็อกข้าว 4 ล้านตันเพื่อดูดซับในช่วงที่ผลผลิตออกสู่ตลาดมาก พร้อมกันนี้ครม.ยังอนุมัติโครงการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าววงเงินรวม 45,204 ล้านบาทได้แก่ช่วยเหลือข้าวนาปรังปี 2568 วงเงิน 7,287 ล้านบาทช่วยเหลือข้าวนาปี 2568/69 วงเงิน 37,917 ล้านบาทเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและส่งเสริมให้เกษตรกรมีรายได้เพียงพอต่อการดำรงชีพลดค่าใช้จ่ายในการเพาะปลูกข้าวโดยเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนจะได้รับเงินช่วยเหลือไร่ละ 1,000 บาทครัวเรือนละไม่เกิน 10,000 บาทผ่านการโอนตรงเข้าบัญชีธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร